ประเทศไทยก็อย่างว่าแหละเขาก็อันนั้นอยู่แล้ว ความรุนแรงมันเยอะ ต่างชาติเขาก็ออกมาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนั้นแหละว่าไม่อยากให้ไอ้อะไม่อยากสนับสนุนเป็นอันนี้ท่องเที่ยว ต่างชาติเข้ามาไอ้นักท่องเที่ยวเข้ามามันก็ซ้อมเขาปางตาย งานบุญงานไม่ว่าจะงานอะไรแม่งก็ยกเครือพวกตีกัน ผู้หญิงเข้ามาก็พากันไปข่มขืนเขาเสียชื่อเสียงประเทศชาติ จนต่างชาติเขาไม่อยากจะมาเที่ยวอยู่แล้วประเทศไทยอ่ะ ความรุนแรงมันไอ้นี่มันมันเผยแพร่ทั่วโลกไงป๊าป๊า
อืม
คนไทยมันทำเสียประเทศชาติเองไม่ต้องไปโทษใครเขาหรอก ไอ้พวกชอบสร้างความเดือดร้อนอันน่ะ เมาแล้วก็ยกพวกตีกันเขม่นกันมองหน้าก็ไม่ได้ นั่นแหละสันดานคนไทยแหละ มันมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยแล้วสันดานพวกเนี้ยของคนคนในประเทศเนี่ย มีงานไม่ได้ มีงานกูก็ตีตีกันทำให้งานเขาเสียหายนั่นเลยคือคนไทยนะ วัยรุ่นไทยไอ้ขี้เมาไทย ไอ้นี่ขึ้นมาเหยียบตีนกันก็เล่นกันหน้าเวทีเลย ไอ้ห่านี่ ออกสเต็ปกวนส้นตีนก็โดนกระทืบ
อืม
<laughs> ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะข้อหาหมั่นไส้เออออกสเต็ปกวนส้นตีนเขาเขาก็กระทืบเอา
มองหน้ากันตีกันไอ้เหี้ยมึงไม่ให้เขามองจะออกนอกบ้านไปทำไมมึงไม่อยู่กันในบ้านแล้ว
เออ เออมองเอ้าก็จะป๊าป๊าจำไม่ได้เหรอป๊าป๊าขี่รถไป
อ่า
จอดรอไฟแดงวัยรุ่นมันก็บอกมีปัญหาอะไรลุง มองหน้าเอาคนเรามาจอดข้างๆมันก็ต้องมองหน้าอันนั้นคืออันนี้ว่าว่าเจ้าของแก่แล้วไม่อยากจะวุ่นวายกับวัยรุ่นนะเนาะเปล่าลุงก็แค่จอดรถไง
คนแบบนี้
<laughs> วัยรุ่นจะ
คนแบบนี้โอ
วัยรุ่นจะหาเรื่องกระทืบป้าซะละงั้นน่ะ
้แม่ง อืม
อ่าสุดยอดวัยรุ่นกำแพงเพชรนี่ก็สุดยอด จอดรถติดไฟแดงหันไปมองก็ไม่ได้อ่าเขาก็อยากรู้เหมือนกันใครมาจอดใกล้ๆเขา มองหน้ามีอะไรลุงเหรอ <laughs> ป๊าป๊า
อืม
ฮะมองหน้ามีอะไรลุงเหรอ จอดรถติดไฟแดงก็คอมเมนต์ลุงเฉยเลยไงหรือมันอิจฉาที่ลุงขับบิ๊กไบค์มันขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
มอเตอร์ไซค์คันน้อยไง
เข้าใจแล้วก็ดี บอกงานของพวกแก
มองหน้ามีอะไรวะลุงเหรอ <laughs> โกรธขำเลย
อยากจะขอเตือนไว้นะ อย่ามาล้อเล่นกับความอดทนของเรา การที่คุณยังมีชีวิตอยู่
ไม่อยากเขามองหน้ามันก็จะออกจากบ้านกันพวกวัยรุ่น
นั่นก็นับว่าเราใจดีมากนะขอบใจมาก
มันก็ไม่รุ่นนะไอ้ที่มันว่าให้ป๊าป๊าไม่ป๊าก็ไปยี่สิบกว่าเขาไปแล้วหรือ
คุณจะต้องชดใช้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
โง่แล้ว
อย่างสาสมเลยนะ
ฮะเออ มันไม่ใช่วัยรุ่นแล้วรู้วิติภาวะแล้ว แต่ยังห้าวไอ้พวกห้าวๆนี่ต้อง ให้มันกอง ใต้ฝ่าเท้าใครสักคนมันให้มันดูเท้าไอ้พวกเนี้ย เก่งก็คน ผู้หญิงคนแก่แล้วไอ้ผู้หญิงเด็กแล้วคนชราไง <laughs> ฮะป๊าป๊ามันเก่งก็ป๊าป๊าเป็นคนชราแล้วเหรอ
อืม
<laughs> มองหน้ามีเรื่องมีปัญหาอะไรเหรอลุงนะ กระโดดใส่
ฮัลโหล
กำลังตามหาคุณอยู่เลย
ใช่ดิเขาหลอกมาดับฟันอ่ะ
ฉันอยากขอข้อมูลจากสำรองของเมืองเหลียง ถ้าคุณถือมันเอาไว้
เนี่ยลายหมดเนี่ยก็อิดโบนทั้งนั้นเลยเนี่ย
ก็เท่ากับถือระเบิดเวลา ยกมันให้ฉันจะดีกว่า ฉันจะทำตามที่คุณเมืองเหลียงต้องการ ส่วนคุณก็จะได้หลุดพ้นจากปัญหา
ตัวไม่ใช่น้อยๆแล้วเด็กคนน่ะเป็นเป็นสาวแล้ว
ผมก็ผมให้คิดนะ แต่วันนี้ผมไม่ว่าง
กาแฟกาแฟกาแฟ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะติดต่อกลับไป
พรุ่งนี้เจอค่ะ
ตื่นมาต้องแยกกาแฟก่อน ต้องเอาแคฟเฟอีนเข้าเส้นเลือดก่อนร่างกายมันถึงจะกระเตื้องได้นะ พอดีตื่นแล้วแต่ยังไม่ได้ลุกคุณสามีมาเปิดประตู
หมดเวลาแล้ว
กึมกำกึมกำก็เลยเออสามีมามาแต่เช้าแล้ววันนี้ ชอบสนุก